เรื่องเสียงดังในโรงงานเนี่ยฟังดูเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามันเกินค่ามาตรฐาน มันจะไม่ใช่แค่เรื่องรำคาญแล้วนะครับ รู้ไหมครับ ถ้าเสียงดังเกินลิมิต 1 คือมันกำลังทำลายการได้ยินของผู้รับเสียงแบบไม่รู้ตัว 2 คือมันผิดกฎหมายด้านความปลอดภัยแรงงานครับ ตามประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อันตรายที่สุดคืออะไรครับ คือการสูญเสียการได้ยินแบบถาวรครับ มันมาแบบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า เสียงดังสะสมทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง เกิดความเครียด และสุดท้ายคือหูดับถาวร ไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยครับ เริ่มดูน่ากลัวขึ้นแล้ว หลายท่านถามเออแล้วยังไงแก้ยังไงได้บ้างล่ะ แบบนี้ครับ NTI จัดมาให้เป็นข้อๆ อย่างแรกที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือ การตรวจวัดเสียงครับ ต้องใช้เครื่องมือมาตรฐาน ตรวจวัด noise dose อย่างสม่ำเสมอ เพื่อประเมินว่าพนักงานของเรากำลังรับเสียงสะสมมากแค่ไหนครับ แล้วเราจะจัดการยังไง มี 3 วิธีหลักๆ ครับ 1. ควบคุมที่แหล่งกำเนิด หรือวิศวกรรมครับ เช่นทำตู้ครอบเครื่องจักร ติดตั้งม่านกันเสียง หรือใช้ไซเลนเซอร์ลดเสียงที่ต้นทางเลยครับ 2. ควบคุมที่การบริหาร หรือพูดง่ายๆ ก็คือการจัดการคนครับ เช่นการจำกัดเวลาทำงานในพื้นที่เสียงดัง หรือการหมุนเวียนพนักงานครับ และข้อ 3 ข้อสุดท้าย อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ PPE ครับ ไปหามาให้ทีมงานใช้กันไปก่อน ไม่ว่าจะเป็น ear plug หรือ ear muff แล้วต้องมั่นใจว่าใส่ถูกวิธีและได้มาตรฐานนะครับ เพราะนี่คือด่านสุดท้ายที่ป้องกันการได้ยินของเราครับ จำไว้นะครับ เสียงดังอาจเป็นเรื่องปกติในโรงงานครับ แต่การป้องกันคือความรับผิดชอบของทุกคนครับ เพราะสุขภาพการได้ยินสำคัญกว่าที่คิดครับ